ตุบังเอิญ
บังเอิญก็ได้ยินแน่ลางเทื่อก็ได้ยิน คือนกฮ้องจังซี่
อ๋อ
ก็ได้ยินบางทีเฮาก็ไป ตาหางตาเฮาสิเห็นแวบๆบ่แม่นในฝัน
อืม โอ้
เห็นโดยบังเอิญ
ค่ะ
โดยค่ะ
ส่วนมากมันสิได้แต่สองตัวละบอกตรงๆเลย
จ้านี่เด้บาทนี่ปูงวดวันที่1 ธันวาคมนี่ได้แล้วไปจ้า
ก็ได้มาอยู่คือกัน ตัวเดียวคนหล่นเลย
ตัวเดียวโคโลเลย เออ
แล้วแต่ที่ไปแปลงเอา
อืม
752
อืม
สามตัวแม่นบ่ปู
สามตัว
ตัวใดกว่าจ้า
752
752
แต่ส่วนที่ไปแปลงเอาเป็นสองตัวก็อยู่ในหันละ
อืม
อันนี้ได้มาจากไสนี่ค่ะอันนี้
เพราะว่าอันนี้มันได้ยินมาจังซั่น
ได้ยิน
ครับ
ได้มาแบบใดค่ะ ปูได้มาจังไหนนี่
เสียง
เสียงคือ